สวัสดีค่ะ ใหม่จาก MaiTimetoRead YouTube Channel นะคะสำหรับในคลิปนี้ใหม่จะมารีวิวหนังสือการเงินเล่มหนึ่งค่ะที่อ่านเข้าใจง่าย เนื้อหาเข้าใจง่าย ใช้ภาษาง่ายๆนะคะ แล้วก็สามารถนำเนื้อหาไปประยุกต์ใช้ได้เลยในชีวิตประจำวันของเราทุกคนเลย เล่มนั้นก็คือ Money Genius อัจฉริยะใช้เงินเป็นของคุณฟลุ๊กเกริกพลค่ะ ซึ่งเล่มนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเสมือนหนึ่งในพิมพ์เขียวทางด้านการเงินนะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้ทางด้านการเงิน รวมไปถึงการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ ว่าควรจะเริ่มต้นลงทุนยังไง เพราะเนื้อหาเนี่ยจะครอบคลุมไปถึงการเก็บออมเงินนะคะ มีทั้งการออมเงินในตลาดหุ้น การลงทุนในตลาดหุ้น ว่าควรจะเริ่มต้นลงทุนยังไง แล้วก็การใช้จ่ายอย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด รวมไปถึงการใช้บัตรเครดิตให้เกิดประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะคะสำหรับแต่ละบุคคลสำหรับเนื้อหานะคะก็จะมีทั้งหมด สิบสอง บทด้วยกัน โดยใหม่ได้แบ่งเนื้อหาออกเป็น สาม ตอนนะคะ โดย หนึ่ง ตอนจะมี สี่ บทด้วยกันทำให้สั้นแล้วก็กระชับแล้วก็เข้าใจง่ายมากขึ้นค่ะ โดยตอนที่หนึ่งนะคะก็จะมีบทนำใช้เงินเป็นได้ต้องสร้าง mindset ทางการเงินที่ดี บทที่หนึ่งค่ะ การจำกัดความอยาก บทที่สอง วิธีหาเงินในอนาคตให้เจอ บทที่สาม O คูณ D คูณ L สูตรลับแห่งความสำเร็จ แห่งความสุขและความร่ำรวย บทที่สี่ค่ะ ยิ่งเป็นพนักงานเงินเดือน ยิ่งต้องลงทุน ในส่วนของบทนำนะคะ ใช้เงินเป็นได้ต้องสร้าง mindset ที่ดี ในบทนี้นะคะ หนังสือได้กล่าวไว้ว่า การที่คนเราจะมีชีวิตทางการเงินที่ดีได้เนี่ย สามารถมีได้ทุกช่วงเวลาเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงวัย ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า หรือว่าวัย สี่สิบ อัพนะคะ คุณสามารถมีชีวิตทางการเงินที่ดีได้ แต่คุณต้องรู้จักวางแผนการใช้จ่ายนะคะ ซึ่งในเรื่องของการเงินเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของหลายๆคนแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถมาเรียนรู้การวางแผนการเงินกันได้ค่ะ ในโดยในวัย ยี่สิบ นะคะ จะเป็นวัยที่กล้าเสี่ยงนะคะ กล้าได้กล้าเสีย โดยในวัยนี้เนี่ย สามารถเสี่ยงได้นะในตลาดหุ้น เพราะว่าถ้าเราเสี่ยงเนี่ย แล้วเราล้มเราก็ยังมีครอบครัวหรือว่าคนรอบตัวนะคะ คนรอบข้างที่คอยสนับสนุนและ support แต่ปัญหาของคนในวัย ยี่สิบ ก็คือการไม่รู้จักเริ่มต้นลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองเอ่อต้องแก้ไขที่การศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะ หรือว่าถามผู้รู้หรือว่าอาจจะเป็นการค้นคว้าหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ส่วนในวัย สามสิบ ค่ะ ก็คือจะเป็นวัยแห่งการลงทุนเพื่อความมั่นคง ซึ่งในวัยนี้นะคะ เราจะมีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วก็จะมีการเก็บออมเงินเพื่อนำไปลงทุนในตลาดหุ้นเพื่อให้ผลเงินงอกเงยขึ้นมา ส่วนในวัย สี่สิบ ค่ะ ก็จะเป็นวัยแห่งการสร้างความมั่งคั่งเพื่อวัยเกษียณ ถ้าคุณอยู่ในวัยนี้นะคะ คุณต้องถามตัวเองว่า ถ้าในวัย หกสิบ เนี่ย ที่เราทำงานไม่ไหวแล้วเนี่ย เราไม่ได้รับเงินเดือนแล้วเนี่ย เราอยากมีชีวิตแบบไหน จะใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างไร และต้องใช้เงินเท่าไหร่ต่อเดือน ในส่วนของบทที่หนึ่งค่ะ ก็คือการจำกัดความอยาก ในบทนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงว่าทำอย่างไรเราถึงจะจำกัดความอยากของเราได้ แน่นอนค่ะว่าทุกคนมีความอยาก ใหม่ก็ยังมีความอยากอยู่ เพียงแต่ว่าเราต้องถามตัวเองว่าสิ่งนั้นจำเป็นไหม ถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นแล้วชีวิตเราอยู่ได้ไหม ซึ่งข้อหนึ่งนะคะ ก็คือต้องซื้อในสิ่งที่ขาดไม่ได้ ถ้าเราซื้อของที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าซื้อมาแล้วเป็นภาระเนี่ย จะเป็นการสะสมความจนแล้วเราก็ต้องมาเสียเวลาในการดูแลรักษามันนะคะ เราต้องซื้อของที่เราเนี่ยจำเป็นต้องใช้จริงๆเท่านั้น ข้อสองค่ะ ซื้อในสิ่งที่ไม่ขาดทุน เช่นถ้าสมมุติว่าคุณอยากลงทุนกับสินค้าอะไรสักอย่างที่คุณอยากได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อเนี่ย คุณต้องเลือกซื้อของที่คุณคิดว่าไม่ขาดทุนแน่นอนในอนาคต ซึ่งยกตัวอย่างก็คือเป็นนาฬิกาแบรนด์ชั้นนำนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสินค้าหรูหราที่คุณได้กำไรแน่นอนเมื่อ อ่า เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ แล้วก็จะมีแนวคิดการใช้จ่ายแบบคิดทุกเม็ดนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องอธิบายไว้ก่อนว่าการใช้จ่ายแบบคิดทุกเม็ดเนี่ยไม่ใช่การงกนะคะ ต่างกับการงก เพราะการงกคือการไม่ใช้จ่ายเลย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะจำเป็นหรือไม่ก็ตาม แต่การใช้จ่ายแบบคิดทุกเม็ดเนี่ยจะเป็นการใช้จ่ายอย่างละเอียดรอบคอบเราต้องได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการจริงๆและสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา บทที่สองค่ะ จะเป็นวิธีการหาเงินในอนาคตให้เจอ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าการลงทุนในหุ้นนั่นเอง จะเริ่มต้นลงทุนในหุ้นได้อย่างไรนะคะ เริ่มต้นด้วยการศึกษาหาความรู้ก่อน อาจจะเป็นการถามผู้รู้ หรือว่าการเข้าคอร์สสัมมนา การอ่านหนังสือ หรือว่าการศึกษาหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google YouTube หรือว่าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะคะ เพื่อทำให้คุณเนี่ยมีความรู้ในตลาดหลักทรัพย์ในการการลงทุนในแต่ละอย่างมากขึ้นนะคะ ในบทที่สามค่ะก็คือ O คูณ D คูณ L สูตรลับแห่งความสุข ความสำเร็จและความร่ำรวยนะคะ ตัว O ก็คือ opportunities สำหรับตัว O นะคะก็คือการคว้าโอกาสไว้เมื่อเรามีโอกาส หรือเมื่อมีโอกาสสำคัญสำคัญเข้ามาเนี่ยให้เรารีบคว้าเอาไว้ เพราะเราไม่รู้หรอกค่ะว่าโอกาสนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จ ความมั่งคั่งในระยะยาวหรือว่าความ ก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะ ส่วนตัว D ค่ะก็คือ do it now คนรวยนะคะเขาจะคิดวางแผนแม้กระทั่งการใช้ชีวิต การใช้จ่ายเงินเนี่ย ของเขาจะเป็นระบบระเบียบมาก ส่วนตัว L ค่ะก็คือ learning หรือว่าลงทุนและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆปีนะคะ เราก็เลยต้องมีการศึกษาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม โดยการอ่านหนังสือก็ได้หรือว่าถามผู้รู้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นการเข้าคอร์สสัมมนา หรือการเข้าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์อย่างที่กล่าวไปข้างต้นก็ได้ค่ะ และข้อสี่นะคะ ยิ่งเป็นพนักงานเงินเดือนยิ่งต้องลงทุน ข้อนี้นะคะ จะมีหลักการเก็บเงินที่เป็นคาถาคลาสสิกก็คือเก็บก่อนใช้เท่านั้น เพราะถ้าคุณไม่ทำแบบนี้นะคะ ไม่เก็บก่อนใช้เมื่อวันเงินเดือนออก ต่อให้คุณเนี่ยมีเงินมากขนาดไหน คุณก็จะไม่มีเงินเก็บค่ะ ต้องเก็บก่อนใช้เท่านั้นค่ะ เราต้องเก็บเยอะขนาดไหนนะคะ อันนี้นะคะจากข้อมูลในหนังสือพบว่าถ้าคุณเกษียณในวัย หกสิบ ปี แล้วหลังจากนั้นคุณอยากมีชีวิตอยู่อีกประมาณ ยี่สิบ ปี ซึ่งก็เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เดือน แล้วคุณอยากจะมีเงินใช้จ่ายเดือนละ สองหมื่น บาท คุณต้องเก็บเงินให้ได้อย่างน้อย ห้า ล้านบาทค่ะ แล้วเงิน ห้า ล้านบาทเนี่ยจะมีวิธีหามาอย่างไร แน่นอนค่ะว่าคุณต้องศึกษาเริ่มต้นลงทุนในตลาดหุ้น ในการลงทุนนะคะก็มีสามแบบหลักๆด้วยกัน อาจจะเป็นการลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสเติบโตนะคะ ซึ่งเป็นแบบที่หนึ่ง อันนี้ไม่ขอบอกชื่อหุ้นนะ เพียงแต่ว่าคุณสามารถเข้าเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ได้แล้วก็ พิมพ์ค้นหาข้อมูลของหุ้นนะคะ ว่าหุ้นตัวไหนที่มีโอกาสเติบโต อาจจะเป็นหุ้นระดับใหญ่ๆ หุ้นที่อยู่คู่ประเทศนะคะ ที่มีโอกาส ล้มยากเนาะ เพราะมีทุนสูง ข้อสองนะคะ จะเป็นการลงทุนในกองทุนต่างๆ ซึ่งมีเยอะแยะมากมายเลยในปัจจุบัน ข้อสามค่ะ เป็นการลงทุนกับการประกันชีวิต ซึ่งจะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือประกันสุขภาพของพ่อแม่ แบบที่สองจะเป็นการประกันชีวิตทั่วไป แล้วก็แบบที่สามเป็นการประกันชีวิตแบบบำนาญ มาสู่ช่วงที่สองค่ะ ช่วงที่สองก็คือ อ่า เริ่มตั้งแต่บทที่ห้านะคะ จะเป็นเรื่องการสอนลูกใช้เงินให้เป็นและมีความสุข บทที่หกนะคะ ซื้อของเพื่อลงทุนอย่างไรให้รวย บทที่เจ็ด บัตรเครดิตติดกระเป๋าไว้ยิ่งใช้จ่ายยิ่งรวย บทที่แปดค่ะ จะเป็นบทที่เกี่ยวกับรู้ทันบัตรเครดิต บทที่ห้าก่อน สอนลูกให้ใช้เงินเป็นและมีความสุขเนี่ยทำยังไง ข้อนี้นะคะ บทนี้สำหรับคนที่ไม่มีลูกก็สามารถเรียนรู้นำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ คุณอาจจะจำกัดเงินเดือนให้ลูกนะคะ เดือนหนึ่งใช้เงินได้เท่าไหร่ แล้วนอกนั้นเนี่ย ถ้าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ถ้าคุณเห็นว่ามีเหตุผล คุณก็อาจจะให้เพิ่ม แต่ถ้าคุณเห็นว่าเป็นของซิ่ม เป็นของฟุ่มเฟือยหรือว่าไม่จำเป็นเนี่ย คุณก็อาจจะ ให้เขาหาเงินเองนะ ถ้าเขาใช้เงินหมดก่อน ต่อไปค่ะ เป็นบทที่หก ซื้อของเพื่อลงทุน ซื้ออย่างไรให้รวย สำหรับข้อนี้นะคะ บทนี้อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน อย่างที่บอกไปว่าในบทที่ในบทก่อนหน้านี้นะคะว่า ถ้าคุณซื้อของเพื่อการลงทุนเนี่ย ให้คุณซื้อของที่หนึ่ง ราคาขึ้นสูงแน่นอน อย่างเช่นนาฬิกาแบรนด์หรูหรือว่าสินค้าหรูหรานะคะ แต่คุณต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนว่า ในอนาคตเมื่อเวลาผ่านไปสินค้าที่คุณซื้อมาเนี่ย จะเพิ่มมูลค่าได้ ต่อไปค่ะ บทที่เจ็ด บัตรเครดิตติดกระเป๋าไว้ยิ่งจ่ายยิ่งรวย ในบทที่เจ็ดนี้นะคะ จะกล่าวถึงว่าในบัตรเครดิตเนี่ยมันก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้ ถ้าเรามีบัตรเครดิตที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็ตรงกับการใช้ชีวิตของเราเนี่ย เราก็จะสามารถใช้มันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปค่ะบทที่ แปด การรู้ทันบัตรเครดิต สำหรับข้อนี้นะคะ จะเป็นการ ใช้จ่ายบัตรเครดิตให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด อย่างเช่น ถ้าเราจะใช้บัตรเครดิตเนี่ย เราต้องท่องไว้เสมอว่า หนึ่ง เราจะมีเงินจ่ายเต็มจำนวนที่เราใช้ไป และ สอง เราจะสามารถจ่ายได้ตรงเวลาที่บิลมา ถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายเต็มนะคะ แล้วคุณจ่ายได้ไม่ตรงเวลา อย่าใช้บัตรเครดิตนะคะ ให้ใช้เงินสดแทน แต่ถ้าคุณมั่นใจว่า หนึ่ง คุณจะมีเงินมาจ่ายเต็ม เต็มจำนวนที่คุณจ่ายไว้ที่คุณใช้จ่ายไป และ สอง คุณสามารถจ่ายได้ตรงเวลา อันนี้คุณสามารถใช้ได้ ต่อไปค่ะ จะเป็นตอนที่สามนะ หรือว่า part สาม เริ่มที่บทที่เก้า ก็คือ ทริคการใช้บัตรเครดิตแล้วเที่ยวหรูบินฟรี บทที่สิบค่ะ แลกไมล์รวยได้แค่ใช้เงินเป็น บทที่สิบเอ็ด เกษียณวันที่ให้เงินทำงานแทนคุณ แล้วก็บทที่สิบสองค่ะ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ต้นแบบอัจฉริยะใช้เงินเป็น ในตอนนี้นะคะ ตั้งแต่บทที่เก้าเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ เพียงแต่ว่าก็อ่านแล้วก็เป็นข้อมูลเพื่อศึกษาไป ในบทที่เก้าค่ะ จะเป็นเรื่องการใช้ทริคบัตรเครดิต ทริคการใช้บัตรเครดิตและเที่ยวหรูบินฟรี ในบทนี้นะคะ อย่างที่ใหม่ได้บอกไปว่า คุณต้องเลือกบัตรเครดิตให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้ชีวิตของคุณ ถ้าคุณเลือกที่ไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ ต่อให้เป็นบัตรที่ดีขนาดไหน มันก็ไม่ใช่บัตรที่ใช้สำหรับคุณ ต่อไปค่ะบทที่สิบ แลกไมล์รวยได้แค่ใช้เงินเป็น ถ้าคุณชอบท่องเที่ยวนะคะ คุณสามารถสะสมแต้ม หรือไม่ก็เป็น point ของบัตรเครดิตได้ แล้วก็มาแลกเป็นไมล์เพื่ออใช้เดินทางได้นะคะ แทนการซื้อตั๋วในจำนวนเต็มราคา บทที่สิบเอ็ดค่ะ เกษียณวันที่ให้เงินทำงานแทนคุณ ในบทนี้นะคะ จะเกี่ยวกับการหารายได้หลายๆทาง ซึ่งรายได้ของคุณเนี่ยไม่ควรเป็นรายได้ที่มาจากทางเดียว คุณอาจจะลงทุนเพิ่มในคอนโดมิเนียมนะคะ ซึ่งบทนี้เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนที่ชอบการลงทุนในคอนโดมิเนียม ซึ่ง อาจจะต้องใช้เงินลงทุนเยอะหน่อยนะ เพียงแต่ว่าอาจจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่คุณต้องอย่าลืมว่าคุณต้องมีเงินผ่อนด้วยถ้าในกรณีที่ไม่มีผู้เช่านะคะ ในกรณีที่ ร้ายแรงที่สุดคือ ไม่มีผู้เช่าหรือว่าปล่อยเช่าไม่ได้เนี่ย คุณต้องคิดว่าคุณจะหาเงินมาผ่อนธนาคารได้อย่างไร ต่อไปค่ะ จะเป็นบทที่สิบสอง วอร์เรน บัฟเฟตต์ ต้นแบบอัจฉริยะใช้เงินเป็น ซึ่งคุณฟลุกนะคะ กล่าวไว้ว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยจะลงทุนมีเกณฑ์ในการลงทุนคล้ายๆกับเขา ก็คือจะลงทุนอย่างชาญฉลาด ซึ่งหุ้นที่คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ เลือกลงทุนเนี่ยก็จะมีสี่อย่างนี้นะคะ ก็จะอันที่หนึ่งก็คือจะเป็นสิ่งของอุปโภคบริโภค อันที่สองจะเป็นธุรกิจน้ำมัน เพราะคนเนี่ยยังต้องพึ่งพาการใช้พลังงาน อันที่สามค่ะจะเป็นธุรกิจผลิตไฟฟ้าแล้วก็น้ำ ซึ่งชีวิตประจำวันของเราเนี่ยยังต้องใช้น้ำใช้ไฟในการดำรงชีวิตอยู่ อันที่สี่ค่ะจะเป็นธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหุ้นของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ก็จะมีหุ้นในลักษณะนี้อยู่ทั้งสี่ประเภทด้วย แล้วส่วนแนวคิดออมก่อนจ่ายทีหลังก็คือ การที่เราเนี่ยอาจจะไม่สำคัญว่าคุณจะมีเงินมากหรือมีเงินน้อยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณได้เงินมีได้เงินมาเนี่ยคุณต้องตัดออมก่อนเลยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือถ้าบางคนไม่ไม่ไหวที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ แต่ไม่ออมไม่ได้นะคะ ไม่ออมเลยไม่ได้เด็ดขาด แล้วการใช้เงินก็สำคัญพอๆกับการหาเงินด้วย ทักษะการฝึกการพูดให้คมอยู่เสมอนะคะ ซึ่งคุณฟลุกกล่าวไว้ก็คือ เราต้องเรียนรู้เรื่องการพูดอย่างสม่ำเสมอนะคะ มีวิธีการพูดให้น่าฟังแล้วก็เฉียบคมนะคะ เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ต่อไปค่ะจะเป็นการคบเพื่อนที่ดี ถ้าคุณเลือกคบเพื่อนที่ดีเนี่ย เพื่อนที่ดีพาสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆมาให้คุณด้วย ต่อไปค่ะจะเป็นบทส่งท้ายก็คือลงทุนจาก สิบ ล้านเป็น หนึ่งร้อย ล้านทำอย่างไร กว่าจะเป็น หนึ่งร้อย ล้านได้เนี่ยก็ต้องมาจาก สิบ ล้านก่อน แล้วกว่าจะเป็น สิบ ล้านได้ก็ต้องมาจาก หนึ่ง ล้านก่อน ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องอาศัยการลงทุนในหุ้นนั่นเอง ส่วนการ ลงทุนในหุ้นนะคะ อาจจะมีหลายแบบด้วยกันเพียงแต่ว่าในเล่มเนี่ยเขาจะยกตัวอย่างคือ private fund มา ซึ่ง private fund อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ เพราะว่าเงินเริ่มต้นลงทุนเนี่ยอยู่ที่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป โดยอันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีเงินก้อนอยู่จำนวนที่ สิบ ล้านบาท แต่ไม่มีเวลามาศึกษาหาความรู้ลงทุนในเรื่องหุ้น ก็เลยต้องการผู้ช่วยแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยให้เงินของเขาเนี่ยงอกเงยขึ้นเติบโตขึ้นในระยะเวลาที่เขาต้องการ ซึ่งการลงทุนทุกอย่างนะคะ มีความเสี่ยงแล้วก็มีปัจจัยหลายๆอย่างเลยที่ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงได้ตลอดเวลา สิ่งที่คุณทำได้ก็คือต้องศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ต้องสอบถามผู้รู้หรือว่าอาจจะเป็นการเข้า Google หรือว่าเข้า YouTube ก็ได้นะคะ เพื่อฟังข้อมูลอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ สำหรับในคลิปนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ